นี่ครับผ้าใบเขียวดำครับ อยู่ในการคุ้นนะครับนี่เย็บระบายอยู่ครับ ตัวนี้เย็บเสร็จแล้วครับ เป็นผ้าใบสีฟ้านะครับ เป็นผ้าใบสีฟ้าอ่านี่เย็บคุ้นเสร็จเรียบร้อยตอนนี้กำลังเริ่มคุ้นอยู่ครับนี่เป็นผ้าใบเขียว สลับดำนะครับนี่คุ้นด้วย พี วี ซี สีขาวด้วยครับอ่า ตัดกันกลมกลืนด้วยครับ สวยงามนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองคุ้นก่อนครับเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้อยู่ในการคุ้นอยู่ครับ นี่ดูผ้าที่คุ้นนะครับเป็นผ้า พี วี ซี นะครับที่เรามาใช้ทำเบาะนี่แหละครับ อ่า